เขาว่ากันว่า นักรบทุกท่านย่อมมีอาวุธคู่กาย ไม่ว่าจะเป็นมีด ดาบ หรือแม้กระทั่งปืน เหมือนคนเราที่ต้องมีไข่ซ้าย ไข่ขวา เพื่อที่จะฉี่ออกมาได้นั่นเอง ส่วนอาวุธคู่กายของผมอย่างนั้นเหรอ มันก็คือ เมาส์และแผ่นรองเมาส์ใหม่นั่นเอง เมาส์แผ่นรองเมาส์ เมาส์แผ่นรองเมาส์ ด้วยอาวุธสองอย่างนี้ จะทำให้ผม
โอเคครับทุกคนก็อย่างที่ทุกคนเห็นต้นคลิปนะครับก็คือคลิปนี้มีอะไรมากครับก็แค่อยากจะโชว์เมาส์ใหม่เฉยๆนะกับแผ่นรองเมาส์ใหม่ด้วยนะครับซึ่งบอกเลยว่าแผ่นรองเมาส์ตัวนี้เนี่ยซื้อมาดองไว้ประมาณหลายเดือนแล้วนะประมาณ สี่ห้า เดือนครับเพื่อที่จะมาใช้กับเมาส์ตัวนี้นี่แหละแต่พี่เนี่ยก็รอให้เมาส์ Razer มันเสียนะครับซึ่งตอนนี้ก็เสียเรียบร้อยแล้วจากการที่ผมเนี่ยเอามือไปแคะเอ่อเอาเหล็กเนี่ยไปแคะเซ็นเซอร์นะครับจนมันเสียเนี่ยคือไม่ได้ตั้งใจให้มันเสียนะแต่คืออยากจะเอาขนแมวในใต้เซ็นเซอร์มันออกไงขนมันติดในนั้นเยอะครับก็เลยเอาคีมเหล็กเนี่ยมาคีบคีบคีบแล้วมันก็เสียเรียบร้อยนะครับก็คือมันเมาส์หลอนน่ะเมาส์หลอนไปเลยเวลาแบบยิงอะไรเงี้ยมันลำบากก็เลยจัดเจ้าตัวนี้มาเลยครับผมอ่า Glorious Model O นะครับสีชมพูนะครับผมเอามาเป็นมือขวาหรือว่าไข่ขวาของพี่อันต่อไปนั่นเองนะครับผมถ้าฝีมือพี่โหดขึ้นจากคลิป Apex เนี่ยก็มาจากแผ่นรองเมาส์และก็เมาส์ตัวนี้เลยนะครับจากการยิงนั่นเองยังไงก็รอติดตามกันนะครับว่าจะโหดจริงหรือเปล่ากับช่อง Sydney Gamer นะครับผมสามารถติดตามได้เลยทั้งใน Twitch และก็ YouTube นะครับแล้วก็เพจ Facebook ด้วยติดตามกันได้เลยครับผมอ่ะอีกอันหนึ่ง TikTok ด้วยนะครับผมอืมคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับขอลาไปก่อนครับ
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ